สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด โดนแล้วมิลลิเตรียมเข้ารับฟังข้อกล่าวหา หลังถูกออกหมายเรียก เมื่อวันที่ 21 กรกฎาคม จากกรณีนายชัยวุฒนาคมานุสรณ์ได้ออกมาเตือนเหล่าดารานักแสดงรวมถึงคนดัง ว่าอย่าใช้โซเชียลมีเดียโจมตีรัฐบาลปล่อย fake news ต่อมานายสนธิยาสวัสดียื่นขอตำรวจนครบาลตั้งคณะกรรมการกำกับตรวจสอบกรณีดารานักร้อง แสดงความเห็นเกี่ยวกับสถานการณ์โควิด เนื่องจากไม่ตรงกับความเป็นจริง ผู้สื่อข่าวรายงานว่าหนังสือดังกล่าวมีภาพคนบันเทิงหลายคน อาทิมดดำคชาภา เพชรกรุณพล รวมถึงมิลลินางสาวดนุภาคณาธีรกุล เจ้าของเพลงพักก่อนสุดปัง และผลงานล่าสุดเพื่อนเล่นไม่เล่นเพื่อน หนึ่งในนักร้องไทยที่คว้ารางวัลนักร้องยอดนิยม ในการประกวดรางวัล Mnet Asian Music Awards ประจำปี 2020 หรือ #MAMA 2020 ปรากฏอยู่ในภาพข่าวด้วย ทั้งนี้ผู้สื่อข่าวรายงานว่ามิลลิได้รับหมายเรียกให้ไปรับฟังข้อกล่าวหามาก่อนหน้านี้ เกี่ยวกับการโพสต์ที่ไม่เป็นความจริง โดยจะเดินทางไปรับฟังข้อกล่าวหาในวันพฤหัสบดีที่ 22 กรกฎาคม 2564 ที่สถานีตำรวจนครบาลนางเลิ้งเวลา 10 นาฬิกา อย่างไรก็ตามมิลลิได้รับหมายเรียก และเตรียมรับฟังข้อกล่าวหาหลังคอเอาท์ต่อไป ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทขอบคุณครับ